สวัสดีครับ ก็ตกใจไหมกับสภาพหนังหน้าอย่างนี้ อันนี้เป็นวันที่2นะครับของการทำจมูกแล้วอาจจะรีวิวให้ดู ไม่ต้องตกใจนะ อันนี้บวมหนักมาก บวมหมดทั้งหน้าเลย ทั้งปากก็บวมเหมือนกันนะครับ ตรงแรกเลยนะฮะ ดูข้างๆก่อนเลย เห็นไหม ด้านข้างนะครับ จมูกมันยังไม่ต้องดูนะ มาดูตาก่อนแล้วกัน ตานี่บวมหนักเลยฮะ เห็นไหม เป็นรอยช้ำทั้งตรงเปลือกตาแล้วก็ตรงใต้ตานะครับ นะฮะ อันนี้คือจุดที่บวมหมดเลยนะ นี่เหมือนกันเห็นไหม ตานี่บวมหนักมากเลยจริงๆ ตรงหน้าผากตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเห็นไหม ก็บวมนะครับ บวมหนักมากเลย นะตรงปากลามมาถึงตรงปากก็บวม ตรงนี้ มาดูจมูก จมูกก็บวมเป่ง คือเป่งมาก ไอ้ตรงแดงๆเนี่ยไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ คือก็ไม่รู้ว่ามันเป็นสิวหรือว่าซิลิโคนทะลุนะ แต่หมอบอกห้ามแกะก็ไม่แกะก็ปล่อยแม่งไว้งั้นอะ ปล่อยแม่งไว้งั้นไอ้ตรงเนี้ยเห็นไหม มันเป็นเหมือนหนอง น่าจะเป็นสิวมั้ง สิวขึ้นอะ แต่บอกไม่ให้แกะก็ปล่อยแม่งไว้งั้นแหละนะฮะ เดี๋ยว ดูว่าพรุ่งนี้หน้าตาจะเป็นยังไง ไม่ต้องตกใจนะ ทำแล้วเป็นอย่างเงี้ยก็ทรมานเหมือนกัน ไม่เคยเป็นหน้าอย่างนี้เลย กินยาแล้วก็จะมียาแก้อักเสบ ยาลดบวม แล้วก็ยาแก้ปวดนะครับ ก็กินตลอด ก็บอกว่าช่วง 3-4 วันเนี้ยจะบวมหนัก จะเป็นหนักนะฮะ ก็ภาวนาให้มันยุบลงเร็ว เพราะว่ามองแทบจะไม่เห็นแล้วตอนนี้ คือตา คือลืมตาสุดๆได้เท่านี้ ปกติเป็นคนตาโตมากเลยนะ เนื้อที่แบบตาสีดำเห็นชัดทั้งกลมเลย นี่แบบเหลือแค่เนี้ย แล้วช้ำอีกต่างหาก นะฮะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันวันที่4ครับ เอ้ย วันที่3ครับ